ในหลักธรรมเนี่ยที่บอกเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือชายและหญิงนะครับทั้งสองจะสมรสกันและเป็นคู่ชีวิตกัน จะรักกันจะดูแลกันนะครับไม่ว่ายามสุขยามทุกข์ไม่ว่าเวลาป่วยเวลาสบายรักและยกย่องให้เกียรติกัน จนชีวิตจะหาไม่นี่คือหลักการ ที่เริ่มต้นตรงนี้แต่หลักการนี้มาจากพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิงพระเจ้าบอกให้ชายและหญิงนะและต้องเป็นชายจริงหญิงแท้ซะด้วย ของปลอมไม่ได้ซะด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ นี่คือหลักการและหลักการที่ต้องบอกตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่านั่นหมายความว่าในคาทอลิกของเราเนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนั่นคือที่พระเจ้าให้ และเกียรตินี้ก็คือสิ่งที่มีมากับชีวิตของตัวเองที่พระเจ้าให้ เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเลยเวลาที่จะแต่งงานแล้วบอกว่าฉันรักเธอแต่ฉันคิดแล้วว่าฉันจะมีอีกสามคน อันนี้แสดงว่าตรงนั้นอาจจะไม่ได้เป็นความหมายที่แท้จริงที่พูดถึงเกียรติและศักดิ์ศรีและจะพูดถึงความซื่อสัตย์กันได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในข้อกำหนดตรงนี้จึงบอกเอาไว้นะครับอันนั้นแตกต่างจากเหตุผลทางนี้แน่ๆนะครับแตกต่างกันเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงมีเหตุผลอะไรที่มาแต่เราพูดถึง ความหมายในในด้านเชิงศาสนาเลย นะครับที่พูดถึงในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นในด้านเชิงศาสนานี้จึงบอกเอาไว้ว่าผู้ที่จะแต่งงานจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเพราะว่าคุณได้เลือกแล้ว การเลือกของคุณเป็นอิสระไม่มีใครบังคับคุณ เมื่อไหร่ที่มีการบังคับเมื่อไหร่ที่มีการบังคับโดยรู้หรือไม่รู้หรือจะหลอกก็แล้วแต่ตรงนั้นถือเป็นการผิด เราเรียกว่าเป็นโมฆะ แต่ในเมื่อกระบวนการของการเรียนรู้ตรงนั้นอาจจะมีคนมากมายที่ไม่เข้าใจและไม่รู้เลยในการโกหกของคนใดคนหนึ่งเป็นไปได้ แต่ถามว่าการทำตรงนั้นโมฆะไหมโมฆะไปแล้ว แต่ว่าเขาเจริญชีวิตอยู่ได้ไหมวันหนึ่งเขามาบอกว่าที่ฉันแต่งกับเธอนั่นน่ะเพราะฉันโกหกเธอฉันหลอกเธอมาหมดเลย ที่จริงมันโมฆะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแต่ว่าไอ้ความเป็นอยู่มันเป็นซึ่งเขาต้องรับผิดชอบ ในทางกฎหมายของเรา คาทอลิกเนี่ยมันไม่มีกฎหมายแบบบ้านเมืองแบบนี้ใช่ไหมที่ไปลงโทษใช่ไหมครับ ตรงนี้ไม่มีนะฮะไม่ได้บอกตรงนั้นแต่มีบทลงโทษถ้าเป็นคริสตชนด้วยกันมีบทลงโทษนะ นะครับมีบทลงโทษเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงบอกในในด้านนี้ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่มีความหมายเพราะในที่สุดแล้วการแต่งงานนี้เป้าหมายไม่ใช่อยู่ที่ความใคร่ทางเพศ เพศเป็นเพียงแค่อุปกรณ์หนึ่ง ที่มีอยู่ในชีวิตและเพื่อให้ชีวิตนั้นสามารถใช้เพื่อให้ดำรงอยู่ในความหมายของมนุษย์ และเพศนี้เองจึงทำให้เห็นถึงความหมายที่เสียสละและอุทิศตนในเมื่อเรารัก จึงทำให้เราเห็นว่าเราสามารถเจริญชีวิตของเรากับคู่ชีวิตของเราตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และในที่สุดเป้าหมายนั้นก็คือไม่ใช่เพื่อความใคร่แต่เพื่อความรักและเพื่อให้กำเนิดบุตร เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อุปกรณ์ใช้อะไรก็แล้วแต่ คริสตศาสนาถือว่าผิดหมด มีอย่างเดียวที่ทำได้คือ ตามธรรมชาติเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราไม่อนุญาตให้ใช้ แต่ว่าใครทำก็แล้วแต่นั่นถือเป็นความผิดนะฮะเป็นความบกพร่อง